เรือฟริเกตชั้นนิจิรี หรือที่รู้จักกันในชื่อ INS Nilgiri คือหนึ่งในเรือรบที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพเรืออินเดียยุคใหม่ เรือรบลำนี้เป็นเรือลำแรกในโครงการโปรเจกต์ 17A ซึ่งถูกพัฒนาเพื่อยกระดับความสามารถทางทะเลของอินเดียให้เทียบเท่ากับประเทศชั้นนำระดับโลก ทั้งในด้านเทคโนโลยีความสามารถในการรบและระบบป้องกันขั้นสูง ประวัติและที่มา ชื่อ นิจิรี มาจากเทือกเขานิจิรีฮิลทางตอนใต้ของอินเดีย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและมั่นคง INS Nilgiri เป็นเรือลำแรกในซีรีส์ของเรือฟริเกตโปรเจกต์ 17A ที่สร้างขึ้นโดยอู่ต่อเรือมาซากอนด็อกชิปบิลเดอร์ลิมิเต็ด MDL ในเมืองมุมไบการต่อเรือเริ่มขึ้นในปี 2017 และเรือลำนี้ถูกปล่อยลงน้ำในปี 2019 ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมการต่อเรือของอินเดียเอง โครงการโปรเจกต์ 17A ยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีการรบทางทะเล โปรเจกต์ 17A เป็นการสานต่อความสำเร็จจากเรือฟริเกตชั้นชิวาลิก โดยมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบ เช่นระบบซ่อนตัวจากเรดาร์ stealth technology ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุคและการควบคุมการรบแบบดิจิทัลทั้งหมด จุดประสงค์หลักคือการสร้างเรือฟริเกตที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งการโจมตีการป้องกันและการลาดตระเวนในทุกสภาพอากาศ ขนาดและสมรรถนะของเรือ INS Nilgiri มีระวางขับน้ำประมาณ 6,700 ตันความยาวกว่า 149 เมตร และความเร็วสูงสุดราว 28 นอต ประมาณ 52 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในระยะทางไกลกว่า 5,500 ไมล์ทะเลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติม ระบบขับเคลื่อนของเรือเป็นแบบ Combined Diesel and Gas CODAG ซึ่งให้ทั้งประสิทธิภาพสูงและความประหยัด ระบบอาวุธและการป้องกัน เรือลำนี้ติดตั้งระบบอาวุธครบครัน ทั้งในด้านการรุกและการป้องกัน เช่น ระบบปล่อยขีปนาวุธแนวตั้ง VLS สำหรับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานบารัก 8 ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำรุ่นบรามอส ซึ่งมีความเร็วเหนือเสียงและความแม่นยำสูง ปืนใหญ่หลักขนาด 76 มิลลิเมตร และปืนกลอัตโนมัติสำหรับป้องกันระยะไกล ระบบต่อต้านเรือดำน้ำ ASW พร้อมท่อตอร์ปิโดและระเบิดลึก นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ตรวจจับระยะไกลที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน เทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบอัจฉริยะ INS Nilgiri ใช้ระบบจัดการการรบแบบอัตโนมัติ Combat Management System ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากเรือรบลำอื่นๆ และหน่วยภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ รวมทั้งระบบตรวจจับสัญญาณเรดาร์ที่มีความไวสูงและสามารถลดการตรวจจับจากศัตรูได้มาก เรือยังมีระบบสื่อสารดาวเทียมและระบบนำร่อง GPS ความแม่นยำสูงเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั่วโลก ศูนย์ควบคุมและลูกเรือ INS Nilgiri รองรับลูกเรือได้ประมาณ 200 นายรวมถึงเจ้าหน้าที่เทคนิคและนักบินเฮลิคอปเตอร์ เรือสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำ เช่น MH-60R Seahawk ได้หนึ่งลำซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการตรวจจับภัยใต้น้ำและปฏิบัติภารกิจทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทบาทในการป้องกันประเทศ INS Nilgiri ถือเป็นเรือรบที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมความมั่นคงให้กับกองทัพเรืออินเดีย โดยสามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย ตั้งแต่การคุ้มกันกองเรือบรรทุกเครื่องบิน การลาดตระเวนทางทะเล การป้องกันชายฝั่ง และการเข้าร่วมภารกิจร่วมกับพันธมิตรในน่านน้ำสากล การออกแบบแบบสตีลและเทคโนโลยีลดการตรวจจับ จุดเด่นสำคัญของเรือลำนี้คือการออกแบบตัวเรือแบบสตีลที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ เสียงและสัญญาณความร้อนทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก แม้จะอยู่ในระยะใกล้การออกแบบนี้ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดพ้นจากการถูกโจมตี และทำให้เรือสามารถเคลื่อนไหวอย่างลับๆได้ในระหว่างปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธี สัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของราชนาวีอินเดีย INS Nilgiri เป็นตัวแทนของยุคใหม่แห่งราชนาวีอินเดีย ที่มุ่งสู่ความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีทางทหาร อินเดียตั้งเป้าที่จะสร้างเรือรบทั้งหมดในประเทศโดยใช้วัสดุและเทคโนโลยีภายในประเทศเองมากกว่า 80%ซึ่ง INS Nilgiri คือผลลัพธ์แห่งความมุ่งมั่นนี้ บทสรุป INS Nilgiri ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือฟริเกตแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความมั่นใจและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอินเดียในศตวรรษที่ 21 เรือรบลำนี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมการต่อเรือภายในประเทศ และเป็นเครื่องยืนยันว่าอินเดียพร้อมจะยืนอยู่แถวหน้าในเวทีทางทะเลของโลก